จำลอง
เขาให้จับนะคะ มีแบบเหมือนให้เราจับ เขาทำแบบ จำลองค่ะก็จะมีความรู้สึกแบบ
อ๋อหนังช้าง
เหมือนหยาบๆเหมือนหนังช้างหน่อย เท้าช้างค่ะ ท่านี้ กระดูกค่อนข้างที่จะ ใหญ่กว่าที่ชื่อของเรา
เอ้าทำไมเหมือนกัน
ไม่เหมือนค่ะ
<laughs>
ค่ะ สีค่ะกะโหลกช้าง
อู้ อันนี้กะโหลก
ไม่เคยเห็น คือเขามีแบบ มี เว้าๆตรงเนี้ยเหมือน น่าจะเป็นตรงช่วงนี้ไหมคะที่เขา
น่าจะใช่ครับ หน้าผากเนาะหน้าผาก
ถ้าหรือว่าเขาจะเป็นแบบเหมือนของแม่นาคอะค่ะที่เป็นแบบปั้นเหน่งที่เขาเอาปั้นเหน่งของแม่นาคไป ใช่ไหมคะ
เป็นไปได้
งา งาก็มีไม่เหมือนกัน งากำจัด สายพันธุ์ช้างเอเชียค่ะ อันนี้งากำจาย ตัวนี้ก็จะเป็นงากำจัดเหมือนกันแต่ว่าเป็นช้างแอฟริกันสวานนาค่ะแล้วก็งากำจายช้างแอฟริกันสวานนาค่ะ
อืม
เป็น กำจายเหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นสายพันธุ์เอเชียกับสายพันธุ์แอฟริกันค่ะตอนนี้ก็จะเป็นกำจัดเหมือนกันแต่ว่าก็จะเป็นสายพันธุ์เอเชียกับแอฟริกันสวานนาค่ะ
อืม
ไปดูตรงจอ
ไปดูไปดู
เตอร์ได้เปรียบ
มีเวลา30วินาทีนะคะแยกช้างตกมันเอาไว้ตรงนี้ โอเคค่ะ ช้างตัวไหนตกมันอ่ะ
ช้างตกมัน
กรุณาอย่าส่องไฟหรือเปิดแฟลชขณะถ่ายภาพกรุณาอย่าบีบแตรนะคะ3 2 1เริ่ม เอ้า ไม่รู้อ่ะตัวนี้ตรงนี้แน่ๆเลย หรือว่าต้องลากตรงนี้เหรอ30วินาที
ก็เก่งเลย
เลือกตรงที่แบบว่าเขามีแบบ มีน้ำตาไหลมีฉี่ไหลอะไรอย่างเงี้ย ชึบหมดหรือยัง ภารกิจสำเร็จค่ะ
โอ้โหเก่งจังเลยครับใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับ
สำเร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาไปเขาไม่ได้แจ้งแต่ว่าน่าจะแบบ แค่ครึ่งหนึ่งของ30วินาทีค่ะ
อ๋อ
มีน้ำมันไหลจากต่อมขมับนะคะตรงต่อมขมับของเขา
อื ม
น้ำมันไหลค่ะ
เมื่อกี้ก็เห็นน้ำมันไหลไหลไหลลงมาตกมันไหม
อ๋อตัวอันนี้เหงื่อค่ะเหงื่อ
<laughs>
ไม่ใช่น้ำมันค่ะไปกันต่อ เขาไปทางไหนกันอ๋อเขาไปทางนี้กันค่ะ พิพิธภัณฑ์
โอ้อันนี้ช้างแอฟริกาหรือเปล่าครับ
ใช่
มันมอสเหรอ
แอฟริกาสวรรณาค่ะที่เราดูเมื่อกี้ที่มีอะไรนะคะเป็นงาแบบกำจายกับงาแบบกำจัด
อ๋อ
อันนี้น่าจะเป็นแอฟริกาค่ะดูใบหูใช่คะใบหูกลางแล้วก็แบบ หยิกหยักหยิกหยัก
อืม อุ้ยอีกเชือกกำลังขึ้นต้นไม้อ่ะ
ช้างแอฟริกาส่วนหน้า
โอ้เขากำลัง เหมือนยืดที่จะกิน
ใช่ใช่
พืช
เขาจะกินใบไม้หรือกินลุงผึ้ง
เข้าไปได้ปะเนี่ยเข้าไป นี่ไง
เขาให้เข้าเหรอ
เข้าแล้วมาถ่ายคลิปอะได้ เข้าไปได้ นะเออ เออคือ เอาหนึ่งสอง ชี้ชี้ นี่
โอเคไปกันต่อ ไปกันต่อค่ะ
เขาจะมาคล้องกุญแจ แบบที่เกาหลีอะ คู่รักอะไรเงี้ยเขาจะมาคล้องกัน แล้วแบบ เหมือนเกาหลีอะ เอา จริง เดี๋ยวสักพักคนมาตัด <laughs>
เนี่ยมุมนี้ก็สวย
เออนี่ไหนพี่
เนี่ยมุมนี้ก็สวย
เออในมุมกลางเนี่ย
ยืนตรงนี้ก็ได้
ตรงป้ายสีดำอ่ะมันจะเห็นแบบสองแฉกอ่ะ
เอ อ
เออใช่มันไม่ย้อนนะพี่นะ
ให้ย้อนสวยเลยตรงนี้
<laughs> แน่นอนนะ
สวยมาก
มุมนี้นี่นะตรงกลางเหลี่ยมนี่เลย เดินเลนวาย กว้างดี นะ ไม่ได้ ก็เหลี่ยมได้ มันเป็นแบบวายเนาะ อ่ะ
สวยเลยครับไปต่อครับ
ได้ อันนี้คือยุคดึกดำบรรพ์เรานะครับบรรพบุรุษเรานะครับ
อ๋อ
โอ้ซีเล็กครับ
พี่โตช่วยหนูด้วยอ๋อช่วยด้วย
อันนี้คือบรรพบุรุษเรานะครับอันนะไอ้ที่เรากินกันอยู่นะครับคือเนื้อไก่นะครับ
กระป๋อมใช่ไหมครับนี้
ก็ปัจจุบันคือเรากินไก่มะระนะครับ
ไก่ก็พอเข้าใจ
อ๋อไก่
มัน ต้นตำรับนะครับ
คือเขากินเราเลย
สองขาไงเอ้า บรรพบุรุษไก่ เชื่อไหม นี่สองขา
อืม
เออ
แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะต่อไปอ่ะเขาก็จะกลายเป็นแบบ
บรรพบุรุษ
เป็นปีก
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออันนี้คือไก่เหรอครับ
ใช่ครับ
ไก่ค่ะเนี่ย
มันจุดกำเนิดพี่
พี่เข้าใจว่ามันคือกระปอม
ไก่แต่ว่า
แล้ว หางมันหายพี่
ใช่
มัน
อืม
หางมันหลุดไงพี่ปุ๊บมันจะย่อส่วนลงมา
มันไม่เหมือนตะกระปอมเหรอรู้จักกิ้งก่าไหม
อ๋อกระปอม
อืม
มันที่คานนี่อันนี้มันสองขาใช่ไหม
อืม
เขี้ยวแหลมคม
อ๋อ
ยืนสองขาพี่
มาก
โอ้
โอ๊ย
อุ้ย
บาดมือค่ะ
โอ้โหดีนะไม่บาดใจ <laughs> ภาพบนฟ้าหัวเราะเลย หัวเราะเพื่อนนะเนี่ย
โอ้ อ๋อโอเค
เขาอยู่ข้างในไม่ใช่หรอพี่ได้ยินเสียง
เขาอยู่ข้างใน
เขาอยู่ข้าง อ๋อใช่ค่ะ หนูเจอบรรพบุรุษหนูค่ะ
โอ้โหครับ โอ้โห
บรรพบุรุษค่ะคุณทวด
เออ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เหมือนกันนะครับเหมือน
สวัสดีค่ะ เหมือนไหมคะ
ดิครับโอ้มีหนวดหนวดเหมือนกันด้วย
พี่โต้สวัสดีได้นะคะ
สวัสดีครับคุณทวด เอ้าเหมือนตะมิ่งเลยเนี่ยเหมือนตะมิ่งเลยไปดูตะมิ่งหรือยังครับ
จะไม่ อย่าง
เจอยัง
ท่าแร่ท่าแร่
พี่โต้เห็นพี่น้องหนูไหมคะ
ที่ไหนครับ
เนี่ยค่ะ
เจอยัง พี่โต้
เอ้า
อันนี้ถ้วยเนี่ย
โอ้เหมือนกันเลยอะ
อันนี้ถ้วยเนี่ย
ทวดเลยเนาะ
พี่น้องค่ะแม่ทวด
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ เหมือนกันจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่ครับอย่า
เอ อ
เจอญาติพี่โต้เลย เจอญาติพี่โต้ พี่โต้เจอญาติพี่
โอ้ อันนี้คล้ายๆครับ
อันนี้น่าจะ
สวัสดีครับป๋า
ไม่ใช่ค่ะ
นี่ครับ สวัสดีครับ นี่ครับป๋า โอ้ยจมูกเหมือนกันเลย
จมูกใหญ่เขาไว้ดมกลิ่น
ดูสันเป็นคม
อ๋อเขาไว้ดมกลิ่นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อ้าวแล้วตาเขาเหรอคะเนี่ย
ตา อยู่แต่ตาครับยายไม่อยู่อยู่แต่ตา
ตาเขาจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
น่าจะตา เหงาตาเหงาไอชื่อตาเหงาพี่
ตาเหงา
ตาเหงาพี่แล้วยายไม่อยู่แกเหงาใช่
โอ้
ตาชื่อตา เหงาค่ะ
ตั้งเหงาตั้งเหงา
ตาเหงา
แต่ว่ามีคุณยาย ชื่อคุณยายหาย
ยายไม่อยู่
คุณยายหายไม่อยู่
โอ้ยยายหายตาเหงา
ตาเหงายายหายนะคะ
อีอ่ะ
อันนี้เป็นสัตว์ที่เลี้ยงเอาไว้ค่ะเลี้ยงไว้ที่บ้าน
เนี่ยมันมี
เลี้ยงไว้ที่บ้านเหรอครับวันนี้
เนี่ยกำลังดังพี่หมูเด้งพี่
เลี้ยงไว้ที่บ้านค่ะ
หมูเด้ง
โอ้ใช่ค่ะอันนี้หมูเด้ง
หมูเด้งพี่
คือเพิ่งผ่านวันเกิดเขาไปเมื่อไม่นานมานี้
ใช่ใช่ใช่อันนี้
อ๋อ
อยู่ เขาเขียวครับสวนสัตว์ครับ หมูเด้งครับนี่ครับ
โอ้หมูเด้งหมูเด้งคือฮิปโป
หมูเด้งครับหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเป็นตัวเล็ก
ตัวเล็กเนาะ ฮิปโปแคะ
ฮิปโปโปเตมัส
โปเตมัส
พี่โฟ
นะคะอ๋อ
หมูเด้งหมูเด้ง
เพิ่งเห็นว่า
ไหน
คือพอดี ที่ลืมใส่เสื้อ
โอ้ใส่ให้เขาหน่อยครับ
ลืมก็ ขออนุญาตปิดไว้อย่างเดียวก็พอ
มีผ้าไหม
ลืมคุณพี่ลืมใส่เสื้อ
<laughs> เขาดีใจนะยิ้มเลยครับ
อุ้ยคุณพี่ดีใจได้เสื้อไปใส่ค่ะ
ดีใจเลย
อันนี้อาจจะต้องเอาเสื้อไว้ให้เขาต้องเสียสละเสื้อทิ้งไว้เพราะว่า
อ๋อสละครับสละ
ใช่ค่ะไม่งั้นคนผ่านไปผ่านมาเยอะค่ะแล้วก็เดี๋ยวพอคนผ่านไปผ่านมาเห็นว่าโป๊แล้วเขาก็จะไม่ชอบใจเราต้องสละเสื้อไว้ให้คุณพี่
อื ม อืมใจบุญมากเลยจิตใจงดงามมากมาก
หนูวางไว้ตรงนี้นะคะคุณพี่หยิบใส่นะคะ
อย่าลืมเก็บนะครับ
อย่าลืมเก็บเสื้อไปนะคะ
โอเค งั้นไหว้ก่อนไหว้ญาติก่อนไปลานไหว้
งั้นเดี๋ยวหนูกลับก่อนนะคะคุณทวดค่ะสวัสดีค่ะ
เออใช่ใช่ ดีดี
เอาไว้เจอกันรอบหน้าเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่นะคะ
ไปลามา
ไหว้ญาติไหว้คนหลัง
บ๊ายบายนะคะคุณทวดบ๊ายบายค่ะ
เดินทางโดยสวัสดิภาพนะหนู
ขอพรเลย
ขอ
ไอโอ๊ตขอพร
เอาแตะแตะเอา เคาะหัวไง ใช่ใช่เคาะหัวเคาะหัว มาทำเคาะหัวครับ
ขอให้หนูถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ
ไม่มี
มาขอ
เอาไป
กี่
พรคุณ
งั้น
ใบครับกี่ใบขอกี่ใบ
ขอไม่เยอะค่ะขอ5 ใบก็พอ
ห้าใบ
ขอไม่เยอะค่ะ คือถึงอากาศข้างนอกจะร้อนนะคะแต่ว่าข้างในก็เย็นมาก
เห็นนอกข้างใน
เย็นมากถ้าเกิดว่าเราเดินแล้วเราร้อนเราก็แค่วิ่งกลับเข้าไปข้างใน
นี่ ครับ
หมดแล้ว
ทางนี้ค่ะ
ให้มันไปทางเดิม
มุมนี้ก็สวยนะครับหันหน้ามาให้ถ่ายรูปนะครับเออนี่เลยสวยๆสวย
ใช่
มาเลยค่ะ
ๆชิดฝาให้หน่อยครับฝาข้างไหนก็ได้ ชิดนิดนี้อ่ะสวยแท้ ย่าสวยครับ
ไปลงเพจเลยนะพี่โต
ครับ
พี่โตไปลงเพจให้เนาะ
ครับ
เพจหลักเลยใช่ไหมพี่
<laughs>
ฮะ
ไปตัดสวยๆครับ
เพจหลักไง
สวยเนาะ เป็นวาสนามากเลยยืนตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้สวย
ยืน
เห็นยอดด้วยพี่สวย
เห็นยอด
เออคือเลย
โอเค thank you
คือมันเนาะ
คืออยู่นะ
จั่วมันเป็นในนี้ครับมันเป็นแบบ ไม่รู้
นี่เลยที่มากช้างใส่แว่นตา
ช่างใส่แว่น
โอ้โห พ่อแม่ พระแม่ พระแม่อะไรดีวะ
อะไรจ๊ะ
พระแม่ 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 พระแม่
ค่ะแม่
พระแม่
ค่ะแม่
พระแม่ไม่
พระแม่พระบุตรพระจิตพระบิดา
พระแม่อะไรรู้ไหม ไม่พระแม่เกาหี
เอา ดังดังแน่นอนนะคลิปนี้
ชีวิต ชีวิต ชีวิตมันเศร้า
สนอมนะสนอมนะ
อย่าโกรธป้านะ
เป็นอะไรก็ได้ค่ะยกเว้นมาลีหนูไม่เอาค่ะพอแล้ว
ไม่อย่าโกรธป้านะ
มารีเขาเป็นนางเอกหนังท่าแร่นะครับ
สีกากล้องเอาไหม แล้วไป เล่นผ้าของแท้นั่นน่ะนะ
อืม
อะไรนะ เล่นผ้าของแท้ พระองค์อื่นปลอมหมด จริงบอก